สวัสดีครับเกษตรCOVID พบกันอีกแล้วนะครับ หลังจากคราวที่แล้วที่นำเสนอเรื่อง ต้นมะละกอไป ตอนนี้ก็เป็นเรื่องของอะโวคาโด อะโวคาโดเนี่ยนะครับผมเพาะไว้นานแล้ว ลงคลิปไปในส่วนของ Facebook นะที่เป็น เฟซบุ๊กที่ชื่อว่าลุงทองดีเมลอนฟาร์มนะครับ แต่ตอนนั้นเนี่ยลงไปไม่ได้อัปโหลดลงไปใน YouTube นะครับ เพราะยังไม่ได้เปิดช่อง ตอนนี้เปิดมาเป็นเกษตรCOVIDแล้วก็เลยจะเอามาให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับ หลังจากที่ทำการเพาะเมล็ดด้วยวิธีการ ชำลงในน้ำนะครับ ก็คือนี่ฮะ เห็นไหมครับ ปักลงไปในน้ำเลยนี่ แล้วตอนนี้เกิดอะไรขึ้นนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ เมล็ดมีรากนี่ ยกขึ้นมาจะเห็นรากขาวๆ จุ่มอยู่ในน้ำเนาะ และที่สำคัญที่สุดก็คือตอนนี้นะครับ นอกจากจะมีรากแล้ว อ่า ก็มีต้นเกิดขึ้นด้วย เห็นไหม เห็นไหมนี่ ฮะ งอกขึ้นมาตรงกลางรอยผ่าเลย นะครับ นะครับ นี่แจ๋วไหมแจ๋วแจ๋วเนาะ อันนี้รากให้ดูรากด้วย นี่ครับ ใครจะเอาไป วิธีการเพาะก็ได้นะครับ ก็รอนะครับ รอสิ่งที่ต้องทำก็คือรอให้ ต้นมันโตขึ้นมาประมาณสัก คืบหนึ่งคืบหนึ่งไม่ต้องถึงคืบก็ได้ครับสิบเซนสิบเซนนะฮะแล้วก็ รากก็ให้มันลงไปอย่าให้เต็มแก้วนักอ่าเพราะเวลาตอนนี้มันอยู่ในน้ำเนาะแล้วเราก็จะเอาไปปลูกในดินนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ารากมันเยอะเกินไปมันก็จะปลูกยากนะครับเพราะฉะนั้นก็คือเดี๋ยวพอมีรากสักนิดต้นโตมาสักหน่อยหนึ่งก็จะเอาลงถุงเพาะชำนะครับอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่นำเสนอนะครับในส่วนของเกษตรCOVIDนะครับอันนี้เป็นอีกต้นหนึ่งคนละสายพันธุ์เม็ดเล็กนะครับซื้อมากินนะครับอ่ะมีรากแล้วนี่เห็นไหมครับ แต่ว่าด้านบนยังไม่ทันได้แตกมีรอยผ่ารอยเป็นรอยแยกแล้วเหมือนกันนี่ นะครับก็เดี๋ยวอีกสักพักมันก็คงจะยืดตัวขึ้นมาในส่วนแล้วก็แตกด้านบนแล้วก็ มีต้นโผล่ขึ้นมานะครับ ก็ แนวทางนี้นะครับวิธีการเพาะเมล็ดแบบนี้นะครับใช้ได้กับมันเทศ มันญี่ปุ่นก็ใช้ได้นะครับ ที่เป็น เมล็ดอื่นๆอื่นๆนะครับผมผมไม่ได้ระบุว่าเป็นอะไรบ้างที่ มีลักษณะ ของการเพาะ ลงดินได้นะครับมีลักษณะที่ สามารถที่จะเสียบสามารถที่จะเสียบแล้วก็ให้มันอยู่บนน้ำได้เนี่ยก็สามารถนำมา ใช้วิธีนี้ได้เหมือนกันทดลองดูนะครับไม่มีอะไรที่ฟิกตายตัวนะครับเกษตรยุคใหม่ต้องมีการดัดแปลงนะครับอันนี้ก็เอามาจากความรู้มาจาก YouTube เหมือนกันนะครับก็ศึกษาทดลองทำเหมือนกันนะครับอ่าโอเคครับก็เกษตรCOVIDวันนี้ก็นำเสนอเรื่องอะโวคาโด ปลูกเพาะเมล็ดในน้ำนะครับผลที่ได้คือ เจริญเติบโตแล้วนะครับเดี๋ยวก็จะเอาไปลงในถุงชำนะครับผม สวัสดีครับเกษตรCOVIDวันนี้ก็สวัสดีครับผม